สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวย่าพา มากิน ป่นไอ้นี่ค่ะปลาโอบอกปลาโอ แล้วก็ แกงจืดมะระค่ะ ผักก็จะมีอันนี้นะคะ แล้วก็ใช่ไหมคะก่อนจะมากินกับสาวย่าสาวย่าขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สาวย่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้สาวย่าด้วยนะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะการ์ดอย่าตกนะคะ มาค่ะมาแซ่บๆกับสาวย่านะจ๊ะ นี่เห็นไหมอ่ะเอาแค่นี้พอเนาะโอเค โอ้ยใส่เสื้อปั่นนักกล้ามเลยวะ นะคะสาวย่าก็เพิ่ง งานยังไม่เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะวางต้นไม้ยัง ทำงานบ้านค่ะ วันนี้งานยังไม่เสร็จเท่าไหร่ก็ หิวแล้วเนาะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงอีกแล้ว นะฮะ ว่านักอย่างก็ นักมวยปั้มบ่ <laughs> นะคะ <laughs> มา ตลกตลก อย่าซีเรียส พอดีว่าสาวย่าเมื่อวานนี้ ยังไม่ได้ลงคลิปเดียวก็พอดี ไปหาเพื่อนแล้วก็เลย มัวแต่ เมาส์มอยหอยสัง ก็จะไปซื้อปลาทู ไปปนี้มันกระเมิดแล้วเนาะ เขาก็บอกว่าเหลือแต่ปลาโอนี่แหละครับเขาว่าไม่ว่ะ ลองมึงรู้ว่ะ ลองเอามา ป่นดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง <coughs> พริก โอ้ยก็แซ่บคือเก่า เห็นปะ แค้นเข้า ว่ายังชั่ว ว่า เกือบตายตัวนี้ <laughs> แซ่บไหมพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ขนาดปิดไอ้มุ้งลวดเลยนะ ลมแรง เย็นจริงๆ บางทีวางของไว้บนโต๊ะปลิว อุ้ย วิ่งเก็บ เมื่อเช้าได้เลือด เมื่อเช้าเท่าไหร่ละ สักพัก สาวย่าล้างกะละมัง พอล้างเสร็จทีนี้ กะละมังเล็กอะเนาะ มันละไปเข้าตรงตูดกะละมังเล็ก มันเข้ากันพอดีอะ ดึงจังใดก็ดึงบ่ออก ดึงจังใดก็ดึงบ่ออก ว้าย เฮ็ดจังใดเนาะวะ พยายามอยู่ ใจหาย สิทุบทิ่มบ่เนาะวะ บ่ ลอง บัดเพิ่นสิหลุดโลด หลุดโลดน่ะ สวาดเอาไอ้เนื้อสาวย่าไป โอ้ยเนาะ เดี๋ยวว่าอุบัติเหตุนี้ เกิดขึ้นได้ทุกวินาที ส่ำดึงกะละมังออกจากกันซื่อๆ โอ้ กินเนื้อลึกอยู่นะคะ เฮ็ดหยังกะแซ่บบัดนี้ โอ้ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกวินาทีค่ะ ลิ้นฟ้าอยู่ได้นานเนาะ แต่ผักพวกนี้ถูกน้ำแล้ว เปื่อยเร็วเนาะ ผักมันจะผักอีหีนบ่ บ่แม่น ผักหยังเลยซุมเจ้า ผักกาดหินบ่ ต้นอย่างเงี้ย ผักกาดหินเนาะ มันคือบ่ค่อยหินล่ะ เดี๋ยวว่านี่สายพันธุ์ใหญ่เหรอ กินเสร็จนี่แล้วก็ถูบ้าน พักนี้วุ่นวายแต่กับไอ้ต้นไม้ เนื้อที่มันไม่เยอะ เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ เนื้อที่แบบบ่มี ระเบียงห้องนอนก็เต็มแล้ว ระเบียงด้านนี้ก็เต็มแล้ว วันนี้วางพื้น วางพื้น แบบสาวย่าเห็นหน้าตานี้คนสะอาดเนี่ย แล้วลากเข้าลากออก ลากเข้าลากออก ลากออกมาถู กะแห้งลากเข้าไป อย่างเงี้ย แซ่บครับ อื้อหือ คนกินข้าวแซ่บ กินแกงจืดซื่อๆ ก็แซ่บเนาะ ป่นปลาโอแซ่บ แซ่บอยู่เด้อเจ้า เดี๋ยวแม่นไผชอบแบบน้ำๆ หน่อยแบบบ้านเฮาเนาะ แบบจิ้มข้าวเหนียวกะเอาน้ำอุ่นผสมเอาเด้อ กับข้าวไม่มีสูตรตายตัว มักไผมักมัน ผักติดฟัน สำหรับคลิปนี้สาวย่าก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันว่าสาวย่าจะพาไปกินอะไรนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนค่ะ ทุกคนมีความหมายสำหรับสาวย่านะคะ แล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ ฝากด้วยค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทุกคน เรามาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ เรามาเป็น เขาเรียกอะไร กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนสู้ๆ นะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย โอ้